สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มื้อนี้ก็จะมาเว้าถึงตัวที่ 3 นะคะ ที่บ่ผ่านการสร้างรายได้มืออาชีพของเพจ Facebook หรือ Facebook ตรงนี้นะคะ ก็คือการแนะนำโปรไฟล์นะคะ ไปเบิ่งนะคะว่ามันเป็นสีเขียวบ่ ผิดกฎชุมชนบ่ อันนั้นนะคะ สิผิดกฎชุมชนแบบร้ายแรงนะคะ ก็คือว่าเฮาบ่สามารถโต้แย้งได้ เฮาลบอย่างเดียวนะคะ คือต้องลบอย่างเดียวนะคะ คลิปที่เฮาลงไปนะคะ คือต้องลบอย่างเดียว ทำการลบออกอิหยังแล้วนะคะ หลังจากนั้น 24 ชั่วโมงหรือ 72 ชั่วโมง เขาก็จะอัปเดตให้เฮาว่า เฮามีสิทธิ์ เฮามีคุณสมบัติที่จะสร้างรายได้อยู่ในเพจ Facebook อยู่ใน Facebook บ่นะคะ ตัวนี้นะคะ ลองไปเบิ่งนะคะ ข้อยเจอมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ข้อยถ่ายคลิปฮาโลวีนเนาะ มันเหมือนจริงกับในข่าวนะคะ <laughs> เขาว่าข้อยไปเอาคลิปของในข่าวมาลงเนาะ คือเขาบอกว่าขัดแย้งอย่างร้ายแรงนะคะ ผิดกฎชุมชนอย่างร้ายแรงเนาะ คือให้ข้อยทำการลบคลิปออกโดยทันทีนะคะ พอข้อยทำการลบคลิปออกเลยทันทีนะคะ หลังจากนั้นสถานะของข้อยก็ขึ้นว่าข้อยมีคุณสมบัติที่จะสร้างรายได้ในดิจิทัลของ Facebook ตรงนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องลองไปเบิ่งกันเด้อค่ะนะ กดเข้าไปที่แดชบอร์ด แล้วก็จะเห็นว่าการแนะนำโปรไฟล์ตรงนั้นล่ะค่ะนะ ข้อยมาแนะนำตัวที่ 3 นะคะ แล้วก็แถมให้ตัวหนึ่งนะคะ ตัวที่ว่าอยู่ในสตรีมนะคะ พ่อแม่พี่น้อง บางคนน่ะ ตัวที่ 2 มันบ่ขึ้นปุ่มสีเขียวนะคะ ว่าปฏิบัติตามนโยบายการสร้างรายได้นะคะ อันนั้นนะคะ ถ้ามันบ่ขึ้นตัวสีเขียว เฮาบ่มีทางฮู้เลยนะคะ ว่าผิดกฎตัวใดนะคะ เฮาต้องไปไล่ลบคลิปที่ผิดกฎชุมชนที่เขาบ่ให้ลงออกนะคะ พ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์นะคะ หวังว่าคลิปนี้มันสิเป็นประโยชน์เด้อจ้า